สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่บ้านแดดดีนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็วันนี้เรามี product นะครับที่เป็นสินค้าของแดดดีนะครับมานำเสนอนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับในส่วนของอินเวอร์เตอร์นะครับที่เราผลิตนะครับ ที่บ้านแดดดีนะครับมีรุ่นไหนบ้างและใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมีการพูดถึงนะครับในตัวแรกก่อนเลยฮะ ตัวแรกที่เห็นตัวนี้ก็คือตัว D Series นะครับ D Series เนี่ยเหมาะกับปั๊มนะครับที่เป็นปั๊มไฟบ้าน ใช้ไฟปกติไฟบ้านนี่แหละนะครับสองสายนะครับ ท่านที่ต้องการจะมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วไม่ต้องการเปลี่ยนปั๊มนะครับได้แก่ปั๊มมิตซูนะครับแล้วก็ปั๊ม submerse ที่มีสองสาย สามารถใช้ D Series ได้นะครับตัวนี้ก็ต่อใช้งานง่ายนะครับก็ ใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เก้าถึงสิบ แผ่นนะครับประมาณสามร้อยสี่สิบวัตต์ถึงสี่ร้อยวัตต์นะครับต่ออนุกรมกันมานะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับตัวนี้ เป็น plug and play ครับใช้งานง่ายครับหลังจากต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วต่อไฟการไฟฟ้าเข้ามาร่วมได้ด้วยนะครับจะทำงานในระบบไฮบริด การใช้งานนะครับก็ output ออกไปก็ไปต่อเข้ากับปั๊มน้ำที่เป็นสองสายได้เลยนะครับสำหรับตัว D Series นะครับตัวต่อไปครับตัว A Series ตัวนี้เราจำหน่ายมา สามถึงห้า ปีแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รับนะครับ หนังสือรับรอง เอ็ม ไอ ที นะครับ เอ็ม ไอ ที นะครับ ออกจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับรับรองว่าผลิตภัณฑ์อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ดีๆนะครับรุ่น A Series เนี่ยผลิตโดยบริษัทแดดดีพาวเวอร์กรุ๊ปจำกัดเนี่ยนะครับ มีเลขทะเบียนนะครับ ตามนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทยจริงทุกประการนะครับวันนี้เราได้ เอ็ม ไอ ที Make in Thailand มาเรียบร้อยแล้วครับ การใช้งานของ A Series นะครับ A Series ก็เป็นระบบเดียวกัน Plug and Play เหมือนกันนะครับตัวนี้เหมาะกับปั๊มที่เป็น Submerse นะครับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึงต้องถอด cap ออกครับ อย่างเช่นแฟรงกินนะครับแล้วก็ปั๊ม submerse ทั่วไปนะครับที่มีกล่อง cap นะครับต้องถอดกล่อง cap ออกก่อนนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับสามารถต่อแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับจำนวน เก้าถึงสิบ แผ่นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของไฟการไฟฟ้าสามารถต่อเข้ามาร่วมได้ทำงานในระบบไฮบริดได้นะครับตัวนี้ output ออกไปจะมีสามสายจะมีฟังก์ชันในการค้นหาขดลวดอัตโนมัตินะครับตัวนี้จะมีบอกอยู่ในคู่มือเพราะฉะนั้นการติดตั้งสามารถติดตั้งได้เองง่ายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สามารถตอบโจทย์เกษตรกรนะฮะแล้วก็งานประปาหมู่บ้านนะครับในส่วนของตรงนี้โดยเฉพาะงานประปาหมู่บ้าน A Series เรามี เอ็ม ไอ ที แล้วนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทุกท่านทราบนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Make in Thailand นะครับในส่วนของ A Series ตัวต่อไปครับ ตัว A Series Plus นะครับในส่วนของ A Series Plus เนี่ยมาตอบโจทย์ในส่วนของปั๊มที่เป็น สองร้อยยี่สิบ T phase เช่น คุณใช้ปั๊มเดิมที่เป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์อยู่แต่อยากจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์อยากประหยัดแผงนะครับตัวนี้ถ้าสามแรงม้าเนี่ย จากสามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนวงจร star เป็นเดลต้า แล้วต่อแผงแค่สิบแผ่นนะครับก็สามร้อยสี่สิบถึงสามร้อยเก้าสิบหรือสี่ร้อยสิบก็ได้นะครับ โวลต์ตัวนี้รับได้สูงสุดถึงสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเช่นเดิมนะครับก็สามารถต่อแผงเข้ามานะฮะ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมได้เหมือนกันนะครับก็ ทำงานในระบบไฮบริดแล้วก็ output ออกไปก็จะเป็นสามสายต่อเข้ากับปั๊มนะครับที่เป็นสองร้อยยี่สิบ สามเฟสได้เลยนะครับตัวนี้ก็เช่น Mitsubishi สามร้อยแปดสิบโวลต์เดิมเปลี่ยน star เป็นเดลต้านะครับหรือ ปั๊มแฟงกินที่มอเตอร์เป็นสองร้อยยี่สิบ T phase ปั๊มทั่วไปปั๊มจีนที่เป็นสองร้อยยี่สิบ T phase สามารถต่อใช้กับตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้พิเศษตรงที่ว่ามีหน้าจอ นะครับมีหน้าจอแล้วก็สามารถที่จะกดดูค่าต่างๆพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับตัวนี้ตอบโจทย์อยู่นะครับอ่าอันนี้คือ A Series Plus และอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับน้องใหม่นะครับอ่าตัวนี้จะมีวางจำหน่ายแล้วนะครับตัว Super Series Super Series เนี่ยนะครับพิเศษกว่าตัวอื่นๆตรงที่ว่า ตัวนี้ออกมาเป็น pure sine แล้ว pure sine หมายความว่าไงสัญญาณคลื่นที่ออกมาเป็น pure sine wave ห้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยนะครับก็เท่ากับเหมือนสัญญาณไฟของไฟบ้านเลยนะครับไฟของไฟบ้านเลยนั่นหมายความว่าเราสามารถต่อแผงนะครับสามร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยสิบวัตต์เนี่ยนะฮะ แบบอนุกรมได้ เก้าถึงสิบ แผ่นนะครับต่อเข้ามาบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แล้วที่สำคัญเอาไฟการไฟฟ้าเข้ามาร่วมได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ทำงานในโหมดไฮบริดได้ แล้ว output ออกไปคุณสามารถต่อออกมาเป็น line neutral ได้เลยนะครับตัวนี้ไปต่อเป็นปลั๊กจะต่อเป็นเบรกเกอร์ ได้หมดครับเราสามารถที่จะเสียบถอดเสียบถอดได้เลยตัวนี้ทนแรงกระชากสูงสุดสามเท่าได้สบายๆนะครับอันนี้ออกแบบมาให้ใช้กับปั๊มน้ำทั่วไป อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับที่ใช้ในบ้านได้เลยกำลังวัตต์ที่เขา ทำได้สูงสุดนะครับคือ สามพัน วัตต์ นะครับ สามพัน วัตต์ไม่ใช่ สามพัน วัตต์ peak นะครับเป็น สามพัน วัตต์จริงๆนะครับก็ peak สูงสุดได้ถึงสามสิบกว่าแอมป์เพราะนั้นก็ไปลองคูณกันดูนะครับว่าตัวนี้ทำได้ขนาดไหนนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้ อินเวอร์เตอร์ Pure Sine High Volt นะครับกับ Super Series ครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ที่เราออกมาพูดให้ฟังนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือ product ส่วนหนึ่งของ แดดดี Power Group ครับเรามุ่งมั่นพัฒนา สินค้าแบรนด์คนไทยดีๆแบรนด์คนไทยให้คนไทยได้ใช้นะครับก็ฝากไว้นะครับสนับสนุนสินค้าคนไทยนะครับผลิตในประเทศไทยนะครับก็มีคำถามมีคำแนะนำนะครับสามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับใครชอบใจก็ กดติดตามแล้วก็ให้กดไลค์เยอะๆนะครับกดไลค์เยอะๆเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่ะไอ้สแตนออกมาได้แล้วมั้ง อ้าวยังอีก เฮ้ย อับดุล โมหน้ามาหน่อย โอ้โหเรานี่ ตลอดเลยนะอ่าโอเค thank you thank you thank you.